มา มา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  วันนี้สิพามาปลูก อินทผลัมพี่น้องนี่ ปลูกหลายเที่ยแล้วล่ะแต่บ่ได้กิน บ่ใหญ่จักเที่ยเอาคือปลูกคือบ่เอาหญ้าคือบ่ขุดเป็นหลุม จักกันผู้ใดบริจาคมาบ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง หม้องปลูก หม้องปลูกก็พื้นที่จำกัด เพิ่นน่ะลูกเพิ่นซอยขุด ขุดหลุมใหญ่ๆไหมขุดให้มันเป็นหลุมไหม แต่มันบางนี้มันก็ดินดีอยู่แต่มันจะขึ้นบ่ น้ำขี้เป็ดไหลลงมา จะได้ จะโตไหม เอามากับอินทผลัม เอามายังคือบ่เอาทุเรียนพุ่น ต้นยางหน้ามาปลูก เนี่ยจากนี้ลงไปโอ๊ยมันลึกมันตื้นโพด
นี่ละ เดี๋ยวหากมันก็ไปเองหรอก
อืม สำใดสำหนึ่งบ่ได้กิน มันหวานบ่
อืม
เขาบอกว่ามันหวานบ่
อืม
อืมเอา โป้ไปใส่ละหายไปใส่ละ โอ้แม่พุ่นน่ะแล่นลงตะกร้า พี่น้องเอ้ยเอาลูกมานำ ไปแล้ว แพนด้า สองสิงพุ่นม่วน เพิ่นพุ่นพุ่นเพิ่นแล่นลงไปฮอดตะกร้าพุ่นแล่นขึ้นมาพุ่น
มันไปไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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  เร็ว พาลูกมาเล่นทุ่งนา พาลูกมาเล่นทุ่งนาโอ้ยหาอะไรลูกหาอะไร หาหมองไงเชื้อแคะแล้ว <coughs> หาหมองเชื้อแคะเล่นที่นั่นหากี่ตมที่นี่ ฮะ เออนอนเลยนอนเลยนอนลง นอนลงเร็ว นอนลง
นานนานนาน
โอ้ย จัดการมันไหม จัดการมันไหม
เอ้ย
ผู้หนึ่งปลูกผู้หนึ่งขุด
ดื้อดี มึนคัก
ต้นนึงก็ปลูกหันติล่ะนั่น
ไหน
เลาะต้นกล้วยลงมาน่ะ นั่นละฟังมันละไม่ได้เฮ็ดอีหยังดอก นั่นนั่นเทียมต้นกล้วยเออ
นี่วะ
เออนั่นล่ะ
ผมเลยเลย
ฮะ นี่ไหม นี่มองนี่เออบอกนี่นี่แหละนี่ต้นนี้ ปลูกหลังห้องน้ำ ไปสิหาต้นม่อนไปปลูกอยู่ อันนี้มันแม่นม่อนกินบ่ ม่วนเลย ไปบอกแพนด้าอีแพนด้า แพนด้าไอ้พวกไปไหนอ่ะคุณ จะมันสูน <laughs> บึกบึกนอนกับพากันมานอนหลีอยู่ฝั่งนี้ มันคืออะไรฮะ มันดีตรงไหนตรงเนี้ย ฮะ
เย็นเด้อ
<laughs> โอ้ มีลูกเป็นหมา ไปไหนก็เป็นยวงเป็นยวง เพราะ โอ้โป้เย็นดีเหรอลูกฮะ โป้ไปเข้าไปเล่นกับไอ้แฟบไหม มันอยู่ในอ่ะ เย็นดี ไปไหม เข้าคอกเป็ดไหม อืม นี่เหรอ มีลูกเป็นหมา มีหมาเป็นลูกมีลูกเป็นหมา โป้ทำไมมีขี้ตาโป้เนี่ยฮะ บักม่วงต้นยุยุห่วยบดไปพุ่นนี่ พี่พี่น้องเอ้ยบักม่วงเน่าเป็ดกับบ่เทินสิกินดอก เป็ดมันกินจนเบื่อแล้ว ว่ามันเป็นท้องเสียบนแล้วมาลอดแจ๊ดแจ๊ดบนแล้ว กินทุกมือทุกมือ กินบักม่วงก็กินแต่บักม่วง บ่คิดว่าสิมันกินอย่างอื่นด้วยนะ เศรษฐกิจพอเพียง ต้นมะเขียบต้นนี้ มันไหวแล้วตอนนี้ผู้ใดมาเฮ็ดมันวะ แล้วสิบ่ได้กินดกดกเดี๋ยวนี้ ปีกายนี่พี่น้อง เสียงผู้ใดตัดหญ้า ดูทุ่งนายามเย็น เขียวชอุ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านนี้เพิ่นไหน เพิ่นหว่านข้าวบ่นี่พ่อใหญ่เตี้ย พ่อใหญ่เตี้ยหว่านข้าว แม่นเพิ่นคาดนาพี่น้อง เพิ่นคาดนาเพิ่นเฮ็ดอิหยัง พู้นอยู่ไกลๆ สูบน้ำออกจากนา เพิ่นสิหว่านหว่านข้าวแล้ว เสียงเพิ่นสูบน้ำออกจากนาพี่น้อง พู้นสูบลงห้วย เพราะซั้นก็บ่ได้หว่าน เดี๋ยวฝนสิตกมาอีก เสร็จยังเอาน้ำไปรดเอาเร็ว ไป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  เอาน้ำไปให้เป็ดหน่อย เป็ดไม่มีน้ำ นี่เด้น้ำอยู่นี่แหม ไปตักเอาหยังไก่ละเนี่ย ไปเป็ดน้ำ ต้นใหญ่บ่ล่ะ ขุดบ่เป็นหลุมเป็นร่อง เอาอิหยังมาปลูกก็บ่ยัง ต้องไปเอาบักสีดาบ่ ลกๆ ขุดให้มันเป็นร่องแหน่ ขุดบ่เป็นร่องมันก็ไหลหนีเบิด
เดี๋ยวใส่ให้มันเดี๋ยวค่อยถมไหม
โอ้บอกว่าให้เฮ็ดเป็นหลุม มึงจักว่าเข้าใจบ่คำว่าหลุม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จับโยนลงอ่างเลย ฮะ เป็นยังไงฮะ อยากกินน้ำบ่น้ำกิน รอดูผลงาน โอ้ มันคือบกรัวๆลงสินี่มันก็เป็นจังลงจังสี่
เออเดี๋ยวกับผม ให้น้ำมันลงไปก่อน
เอา ปลูกจังสี่บ่พี่น้องโคนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ทันได้วางไดเซ่หรอ
เออ เดี๋ยวดินลงไหมกูขุดลงมันนะ
หมดหลาย โอ้ยบักหนึ่งมาละ <laughs> มนไปลงตะกร้าเพิ่นบ่ฮะเห็นขี้ตมอยากไปลงตะกร้าเพิ่นแม่นบ่นั่นแล่นมาทางนั่น ปีโป้ แหม
มันเป็นยัง
มันอยากไปลงไอ้ตะกร้าเขาน่ะสิ
อย่างตัวนี้มันคือเป็นจังซี่
จักละไปเฮ็ดไปสิละ อยากไปลงตะกร้าใช่ไหมเห็นขี้โคลนน่ะ หาเรื่องอาบน้ำไงเออนอนตรงนั้นแหละนอนลง นอนนอนนอน เอาลง อุ้ยหอนหลาย พี่น้องเถียงนาดึกดำบรรพ์ รถไถเดินตาม ฝนบ่ทันได้ ฝนสงสัยสิงดแล้วมั้งพี่น้อง มันสิได้ตกกาบ่นี่ ย่างลงไปหน้าบ่ ไปเบิ่งว่าน้ำมันลดบ่ สิได้ตกกาบ่ ยาวบางนี้ก็บ่ตัดเว้ย เนี่ย ตาหมุด เดี๋ยวบ่มีทางย่างลงมาแล้ว คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้อง วันนี้ปลูกอินทผลัม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกอาทิตย์หนึ่ง ว่าจะติดไหม อาทิตย์หนึ่งก็รู้ว่ามันจะติดไหม